นี่ครับผม อุ้ยโอ้โห เรียบร้อย EP นี้พาทุกคนมาพบกับรถเน็ตไอดอลชื่อดังครับผมนะฮะกับเสี่ยพีทการโยธาปะทะช่างเอี่ยวลั่นทุ่งนั่นเองครับผมนะฮะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าป๊อป 3D ครับก็เราวันนี้อยู่ในเกม Farming Simulator 2025 นั่นเองครับผมก็จะมาเล่น map ขุดดินนะฮะโดยเราจะใช้รถนะครับผมนะฮะเสี่ยพีทการโยธาและก็ช่างเอี่ยวลั่นทุ่งนั่นเองครับผมนะฮะ มาเล่นในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมนะส่วนรถขุดที่เราใช้นะครับผมคือ ซิมิโตโมนั่นเองครับผมรุ่น SS210F ครับผมนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาดูรถเสี่ยพีทกันเลยนะครับผมนะฮะ นะผม ก็คันนี้นะฮะเครดิตของ mod นะครับผมนะครับ ที่สร้างขึ้นมาก็ เป็นน้องก๊อตนั่นเองครับผมนะช่างก๊อตบอกะละเกมเมอร์นั่นเองครับผมนะฮะนี่ บอกะละครับผมในหน้าตาของช่างก๊อตนะครับเลยนะครับ <laughs> ก็แปลงมาจาก Farming 19 ครับผมเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดนะครับ คันนี้ เป็นชื่อของคันนี้ก็เจ้าโจ๊กเกอร์นั่นเองครับผมนี่ The Joker ครับผม การตกแต่งของเสี่ยพีทการโยธาก็จะเป็นรถ ฮิโน่นะครับฮิโน่500นะครับผมนะฮะ ดู สติ๊กเกอร์เป็นโจ๊กเกอร์ครับแปะแบบว่า เต็มเลยครับผมนะเต็มกระจกเห็นช่องนิดเดียวครับ <laughs> ไฟด้านล่างเป็นไฟบาร์กรอบเดนโซ่ครับ เดนจิเฮ้ยไม่ใช่เดนโซ่เดนจิเฮ้ย ผมเข้าใจผิดมาตลอดเป็นเดนโซ่ <laughs> นะฮะนี่ รอครับรอคันนี้ ล้อกระทะอลูนะครับผมนะฮะนี่ ท่อมีหม้อก๋วยเตี๋ยวอันเล็กอันหนึ่งครับผมแล้วก็ท่อธรรมดาครับ อันนี้ผมเพิ่มcover นะเรียกอะไรอ่ะ ผ้าครอบนะฮะสีดำครับผมผ้าคลุม <laughs> ผ้าครอบ ขึ้นมาครับผมนะฮะอันของรถจริงผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ นี่ดูไฟของ รถแต่งครับผมจะเป็นไฟแบบวิ่งครับผมแต่ผมไม่ได้ทำ ลงระบบไฟมานะผมเป็นแค่ หน้าตาเฉยๆนะนี่อันนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวกับไฟ ด้านข้างของกระบะนั่นเองครับผม สวยครับคันนี้สวยนะฮะ แปลงมาเป็น25เลยยิ่งสวยไปกันใหญ่ครับผมนะ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้ครับผม มีป้ายด้านบนนะที่ผมเพิ่มขึ้นมานะฮะเสียก๊อตนี่ไม่ได้ทำมาครับป้ายเสียพีทด้านบนนะครับเลยนะ ตรงนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่ะ ในส่วนของด้านบนนะครับมีลำโพงครับผมเสียงกลางและก็เสียงแหลมฮะ น่าจะเร้าใจน่าดูครับ ภายในก็ มี ซับนะครับผมโอ้โห แล้วก็ เกจวัดรอบต่างๆนี่ฮะโอ้ นี่ที่ผมบอกว่ามองเห็นนิดเดียวฮะ <laughs> อันนี้เป็นกล้องด้านหลังครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปทำการ ตักดินใส่ เจ้าจ็อกเกอร์กันเลยครับผมไปฮะ นี่ ผมขอเปิดผ้าคลุมนะครับผมนะ กดติ๊กได้เลยนะ เราจะถอยรถกันไป แบบนี้ฮะตรงๆนะจะตักง่ายครับผม นี่อันนี้มีบังฝุ่นขยับด้วยครับ โอ้โหดู สวยจัดสวยจัดครับผม เดี๋ยวเราจะตักใส่เสี่ยพีทก่อนแล้วกันครับผม ไปกันครับผม เล่นเองขับเองครับวันนี้ ตัดเครื่องกันเลยนะฮะเร่งเครื่องครับผม ไปครับเดี๋ยวเรามาตักกันครับผม นี่เราเอารถขึ้นมาเลยครับผมนะฮะ นี่มุมนี้มันมืดว่ะ ไม่ได้นะเนี่ย ต้องปรับเวลานะครับ ขอเปลี่ยนเป็นมุมนี้แล้วกันนะฮะ มันย้อนแสงนะทุกคน ทำให้ไม่ เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยโดนกระบะโดนกระบะเอ้ยอะไรเนี่ย รถขยับเลยทุกคนนะฮะเดี๋ยวถอยมานิดนึงแล้วกันนะครับ โอ้โห กระบะสูงครับผมนะฮะ คนขับแมคโครบอกเลยว่าถ้ากระบะสูงๆนี่บอกเลยครับ ลำบากครับ <laughs> มองไม่ค่อยเห็นนะครับผมนะฮะ ไปกันต่อ เดี๋ยวไกลไป ชัดๆเลยแล้วกันนี่มุมนี้ฮะ อ๋อยกสุดได้แค่นี้เองโอ้โหตายแล้วทุกคนติด แน่ๆ ไม่พ้นว่ะ ยกได้แค่นี้เองเหรอ ได้อยู่ได้อยู่ ปรับมุมดีๆก่อน จึ๊กมุมกล้องไม่ค่อย work เท่าไหร่ทุกคนนะฮะ ปรับไม่ได้ Farming 25นะ เอ้ย ขอใช้องศานี้เลยนะฮะ เหมาะ นี่ โอ้โหเทสูงเหลือเกินดูพี่ จึ๊ก ได้การได้การ ตักกันยาวๆครับตอนนี้นะฮะ ใครที่ชอบดูแมคโครครับก็ นั่งดูกันยาวๆฮะ <laughs> ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับผม ก็ใครที่อยากชมแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับผมนะฮะ ก็มีเวลาก็จะจัดให้ฮะ เก็บรายละเอียดตัวด้านล่างก่อน เก็บเศษดินด้านล่างก่อนแล้วกัน อันนี้ผมเล่นจอยแบบว่าไม่ได้ปรับตั้งค่าเลยนะฮะเดิมๆเลยครับผมเสียบแล้วก็เล่นเลยนะครับ มันจะ ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะออกตัวไปก่อนนะครับ แต่ผมลองเล่นดูมันก็ กดได้เฉยนะครับผมนะฮะเหมือนเรา มีความจำอยู่ในสมองนะทุกคน นะฮะมันต้องฝึกบ่อยๆฮะ เหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งของ เครื่องจักรไปแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โหพูดหรูหราเลยเนี่ย ก็จะมีหลงนิดหน่อยครับผม เนี่ยเฉียดฉิวนิดเดียว เกือบชนกระบะเนี่ย มุมกล้อง ไม่ค่อย work เท่าไหร่ อ่ะประมาณนี้ผมจะเอามุมนี้เลยนะฮะ เอ้ยไปปรับทำไม <laughs> หลงครับหลงปุ่ม ก็ การ control นี่ต้องกด ตัว control RL ครับผมนะฮะเขาเรียกอะไรอ่ะปุ่มด้านหน้าของจอยฮะ R1 L1 เนอะนะฮะ ในการเป็นเหมือนฟังก์ชันตัวเลือก กดคันโยกครับผม นี่ เยอะ อย่าให้หกอย่าให้หก เราต้องโชว์ความเป็นมืออาชีพฮะ เยอะ ไปไหนไปไหน <laughs> แต่ชอบเล่นแมคโครนี่ต้องจัด เขาเรียกอะไรอะ จอยคันโยกนะครับผมนะฮะถึงจะสนุกครับ ได้อรรถรส เดี๋ยวต้องจัดสักหน่อยแล้วนะผมกำลังสะสม เหรียญเนี่ยผมนะฮะ ไว้ซื้อจอยคันโยกครับผม เอาไปเล่น แมคโครโดยเฉพาะเลยนะฮะ <laughs> ก็ดูราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ครับหลักพันครับ พันต้นๆนะครับ โอ้โหตัก หลาย บุงกีเหมือนกันนะกว่าจะเต็ม สำหรับรถเสียบพีทเนี่ย ตอนผมอัดคลิปนี่เป็นช่วงฝนตกนะครับผมนะถ้าได้ยินเสียงฝนก็ตามนั้นเลยนะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าเสียงฝนเข้าไมค์เลยหรือเปล่านะโอเคครับผมเต็มครับคันนี้ เดี๋ยวเราทำการ ขยับรถออกกันเลยครับผมแล้วก็ ให้ช่างเอี่ยวเข้ามาครับ เอ้ย ตัวสักหน่อย นี่ เบิ้ลใส่ช่างเอี่ยวสักหน่อยแล้วกันครับผมเอ้ยโอ้ยโหดจัดโหดจัด โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปดัมกันก่อนแล้วกัน ดู เฮ้ย ปกติธงมันก็จะปลิวนะแต่รอบนี้ทำไมไม่ค่อยปลิวอะ โอ้ยดูหัวโยกครับผมออปชั่น โอ้สวยจัดครับ เจอกระทะอลูมิเนียมครับผมนะฮะโอ้โห สีอลูมิเนียมนะ สีขาวรู้สึกว่ามัน จ้าเกินนะทุกคนดู ไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่มันสะอาดเกินนะครับ ปรับให้มันมืดมืดนิดหนึ่งเนี่ย จะเหมาะเลยนะฮะเฮ้ย ตรงนี้เลยไปครับผม สวยงามสวยงาม นี่จะถอยแบบ ช้านิดนึงครับผมนะฮะผมไม่ได้ปรับสักที ถอยมัน limit มันแค่5 <laughs> นี่ เทไว้ตรงนี้เลยครับผมนะจะทำการ สร้างอะไรก็ไม่รู้นะฮะแล้วแต่เขาแล้วกัน นี่ครับผม อุ้ยโอ้โห เรียบร้อย นี่ โอ้โหดู บางคนขยับนะอย่างเท่ทุกคนนะฮะ นี่ นี่ครับผมสวยงามครับผมนะฮะก็ เดี๋ยวเราจะไปตัก ใส่ช่างเอี่ยวกันต่อเลยครับผมนะฮะ ขับรถกลับนะฮะ ไปครับผมโอ้ นี่โหแรงจัด เอ้ยทำไมมันบักวะตรงนี้ดำๆกระบะชิดไปฮะทุกคน ด้วยหัวมันชิดวะ สวยจัดเลยครับผม เบรกนี่ครับผมนะฮะ โอเคครับผมสำหรับ EP นี้ก็เล่นให้ดูคันเดียวครับเดี๋ยวเรามาเล่นช่างเอี่ยวใน EP หน้าอะไรกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปทุกคนครับ <laughs> ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะใครที่ชื่นชอบอยู่ไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผมนะสำหรับวันนี้นะป๊อป3Dขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย